หลายคนต้องเสียเงินซื้อไม้กันสั่นกับคำว่าถ่ายคนเดียวได้ไม่ต้องง้อใครผมโคตรเบื่อคำนี้เลยเนี่ยมาดูไม้กันสั่นตัวนี้ดีกว่าว่าจะแก้ปัญหาได้จบไหม นี่ของตัวนี้ครับผม Hohem iSteady V สาม Ultra รายละเอียดสินค้านี่ไม่ต้องพูดเนาะเพราะมีในคู่มืออยู่ละเดี๋ยวจะมาพูดเรื่องคุณสมบัติเด่นแล้วก็จุดด้อยหรือว่าจุดสังเกตที่ข้อจำกัดที่ไม้กันสั่นตัวเนี้ยมันทำไม่ได้นี่พูดจากประสบการณ์ที่ผมถ่ายคลิปทุกวันเลยนะผมจะรู้ปัญหาดีมาดูกันเลยครับ นี่มาดูอย่างแรกเลยครับเรื่องมอเตอร์กันสั่นสามแกนตัวนี้ไอ้พวกนี้นะอันเนี้ยเป็นไงเลือกง่ายครับยิ่งแพงยิ่งนิ่งไม่มีปัญหาหรอกครับ มาตัวอย่างที่หนึ่ง เรื่องการต่อบลูทูธเนี่ยนะ เพื่อที่จะใช้การถ่ายภาพถ่ายวิดีโอกดชัตเตอร์เนี่ยทุกคนต่อเป็นกันอยู่แล้วเนาะกดอัดกดบันทึกเนี่ยเรียบร้อยไม่มีปัญหา โอเคอันนี้คือตัวอย่างที่สองซึ่งสำคัญเลยนะ เกี่ยวกับ เอ ไอ Tracking ตัวนี้ ส่วนใหญ่แล้วไม้กันสั่นเนี่ยเขาจะตั้ง AITracking ไว้ฝั่งเนี้ยฝั่งเซลฟี่ของเราเนี่ยแหละ แล้วทีเนี้ยเวลาเราจะใช้งานไม้กันสั่นควบคู่กับ AITracking ตัวนี้ มันจะต้องทำยังไง ก็คือจะต้องใช้แอปของไม้กันสั่นนี่แหละอันนี้เชื่อมต่อแอปไม้กันสั่นเรียบร้อยนะเอาไงทีนี้ตอนนี้มันยังไม่จับ เราก็ต้องแตะมันอะเออ แตะให้มัน track อะเออพอมัน track ปุ๊บโอเคนี่ไม่มีปัญหาทีนี้ก็จะมาถึงอีกหนึ่งปัญหาถ้าเราต้องการใช้ AITracking ตัวเนี้ย ใช้งานควบคู่กับกล้องหลังเออทีนี้ล่ะเอาไงกดปิดก่อนอืม เราควรจะเลือกซื้อไม้กันสั่นที่มันสลับ AITracking นี้ สลับได้แบบนี้มันถึงจะเจ๋งตอนนี้ย้าย AITracking มาใช้ควบคู่กับกล้องหลังละ แล้วก็จะใช้รีโมทตัวนี้ในการบันทึกก็ส่วนใหญ่ AITracking พวกนี้มันจะถูกควบคุมด้วยท่าทางเนาะไม้กันสั่นทุกตัวมันก็จะมีสัญลักษณ์ของมันก็น่าจะเป็นโอเคแหละครับนี่แต่โอเคปุ๊บนี่ขึ้นไฟสีเขียวเลยตามมาเลยครับกดบันทึกด้วยอ่ะ เห็นป่ะ มันก็จะตามมาอันนี้คือไม่มีปัญหาใช่ไหมปัญหามันจะเกิดขึ้นตอนที่เราไม่ได้เปิด AITracking นี่แหละว่าเราจะหลุดเฟรมตกเฟรมหรือเปล่าเราจะมองเห็นได้ยังไงก็ในเมื่อเราใช้กล้องหลังอยู่ใช่ไหมนั่นแหละเขาถึงบอกต้องใช้ยังไงก็ใช้สองคนถ่ายอยู่ดี ถ่ายเองคนเดียวไม่ต้องง้อใครนี่ไม่ใช่เลยโม้ชัดๆถ้าเป็นลักษณะแบบเนี้ยบางคนเขาก็บอกนะว่าใช้แอปของไม้กันสั่นในมือถือดิดูเป็นจอมอนิเตอร์หรือว่าจะ track อะไรก็ใช้งานได้เลย มันจะบ้าเปล่าแอปที่ลงไว้มันก็คือมือถือที่ใช้ถ่ายอยู่เนี่ยแล้วมันจะ track ยังไงกระโดดหันจะมองยังไงเนี่ยโอ้ชีวิตมันยุ่งยากไปใหญ่ตรงเนี้ยคนชอบลืมคิดไปนึกว่ามีแอปแล้วก็ใช้งานได้มันไม่ใช่อ่ะ ฉะนั้นวิธีการแก้ปัญหาของไม้กันสั่นทั่วไปนะก็คือเอา AITracking เนี่ย ไปใช้งานกับกล้องหน้าเท่านั้นดีกว่าครับปลอดภัยคือยังไงมาดูอ่ะดูนี่ยกตัวอย่างง่ายๆเลย ใช้กับกล้องหน้าแปะเข้าไปปุ๊บกดบันทึกจากนั้น เราก็ส่งสัญญาณนี่โอเคนี่ไฟสีเขียวขึ้น tracking แล้วครับเนี่ย เราก็จะเห็นมอนิเตอร์ของเราไง เออ เห็นชัดเจน แต่ปัญหาก็คือเราจะไม่ได้ความละเอียดของวิดีโอกับภาพถ่าย เพราะว่าเราใช้กล้องหน้ามือถือถ่ายไง เออ เนี่ยเป็นปัญหาจริง แต่ตัวเนี้ยเขาแก้มาให้แล้วครับ นี่ไง รีโมทที่เขามีมาให้เนี่ย แงะ เป็นจอมอนิเตอร์ให้เลยครับผม ความเจ๋งของจอมอนิเตอร์อันเล็กนี่นะ พร้อมกับรีโมทคอนโทรลของเขาเนี่ย คือเราไม่ต้องใช้แอปของไม้กันสั่นอะใช้แอปกล้องจากมือถือได้เลย คุณภาพไฟล์ก็จะดี เชื่อมต่อบลูทูธแล้วก็กด record แบบนี้ เห็นตรงใบหน้าผมไหมมันเป็นกรอบสีเหลืองๆเนี่ย มันจะมีปุ่มด้านข้างตรงนี้ กดปุ๊บมันจะขึ้นสีเขียว จากนั้นมันก็จะ track ผมไปทุกที่อ่ะ ไม้กันสั่น track ใบหน้า โอ้โหโคตรแม่นเลย เห็นไหม อย่างเจ๋ง วิธีจะกดล้าง track นะ เนี่ยมันก็มีปุ่มด้านข้างตรงนี้นะ พอกดปุ๊บเรียบร้อย ขึ้นสีเหลือง ไฟตรงนี้เป็นสีแดง ไม้กันสั่นก็จะอยู่นิ่ง ๆ ไปเลย <laughs> ความเจ๋งมันยังไม่จบนี่มาดู เราวาดมือลงไปวัตถุที่เราต้องการนะ ขึ้นสีแดงเห็นป่ะ กดสีเขียวปุ๊บ นี่ มันขึ้นสีเขียวตรงมือผมนั่นหมายถึงมัน track วัตถุได้ครับ เห็นไหม มันตามมือผมนะ พี่น้อง เออ เอาสิ เอาสิครับ โอ้โหไม่โคตรเจ๋งเลย นอกจากจะ track ใบหน้าได้นะ track วัตถุมันก็ได้อีกอะเห็นป่ะ เออ เอากับมันดิ เห็นไหม จะโยกเลิกปุ๊บก็กดนี่สีแดง ปุ๊บหายทันทีง่ายๆแบบนี้เลย
อยากเอาติดกับ body ก็แหมะเข้าไปแบบนี้เลยครับ นี่ <laughs> อยากหยิบออกมาก็หยิบออกมาแบบนี้เลย โอ้โห โคตรง่าย
เห็นจอมันเล็กๆแบบนี้นะ มัน touch screen ได้ด้วยเด้อ นอกจากจะมีปุ่ม record ปุ่มเปิดอัดตรงนี้นะ ตรงนี้ก็เป็นเมาส์นี่ไง เอาไว้ขยับไม้กันสั่นนี่แหละ เห็นป่ะ เออ เลื่อนมาตรงนี้ อันนี้ก็กดไปแนวตั้งแนวนอนตั้งค่าต่างๆนานา นี่ของเจ๋งมันอยู่ตรงนี้ อยากให้ดูตรงนี้ ไฟเซลฟี่ออกมาแล้ว cool warm normal นี่อุณหภูมิสี และแน่นอนปรับแสงสว่างได้ โอ้โหอย่างเจ๋งอ่ะ กดเลื่อนตรงนี้ก็ได้นะ เนี่ย เบาไฟเบาไฟ เบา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  นี่ ได้เหมือนกัน
จอมอนิเตอร์ตรงนี้คือการแก้ปัญหาที่ตรงจุดจริงๆครับ อันนี้ยอมรับ
ไงทุกคนคิดว่าไม้กันสั่นตัวเนี้ยสามารถถ่ายเองได้โดยไม่ต้องง้อใครได้จริง ๆ หรือยัง
อ่ะทีนี้มาดูจุดเด่นของตัว body กันบ้าง เนี่ยด้านใต้มีสกรูครับผม เอาไว้ใส่กับขาตั้งกล้องอีกทีให้มันสูงๆไง ส่วนขาตรงนี้นี่ เป็นขาตั้ง tripod ซ่อนเก็บไว้ในตัวแบบนี้เลย โอ้โห
ในส่วนของด้ามจับ gimbal พวกนี้ก็ใช้งานเหมือนกันทั่วๆไปอ่ะ กด สอง ทีก็ recenter เนี่ย กด สาม ทีก็นี่เลย หมุนไปหมุนมานี่แหละครับ ใช้งานแบบปกติทั่วไปแล้วแหละนะ ไม่มีอะไรซับซ้อน และถ้าใครชอบเซลฟี่ก็ไม่พลาดละครับผม ดึงมาสิ นี่ไง ดึงออกมาเสร็จบิดตั้งซะหน่อย นี่แหละครับผมให้กด นี่นี่มานี่มานี่มากล้องหน้าหน่อย อ่ะ แล้วก็ทีนี้ตั้งตัวนี้มาเป็นแนวตั้ง นี่ไง อ่ะ move ซะหน่อยสิให้มันต่ำๆหน่อย นี่ เห็นป่ะ เออ
ตึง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 นี่เนี่ยถ้ากดล็อกที่ไม้เซลฟี่นะ กดคาไว้นะ มันก็จะล็อกทุกแกนเลยครับ เวลาเรายื่นไม้สุดๆนะ มันก็จะสูงได้ประมาณนี้แหละครับผม เออ มันก็ใช้งานได้ดีนะครับผม อืม เดี๋ยว ย้ายตัวนี้มาหน่อยดิ เสียบ อ่ะ tracking อ่า นี่ มันก็ track ของมันไปตามภาษาของมันไปแล้วครับ อย่างดีนะ ใช้ได้เลยล่ะ เดี๋ยวจะลองตั้งให้มัน track มือนะ กดปุ๊บ มาตามมือละ เห็นป่ะ นี่ โอ้โหโคตรเวลาเรารีวิวอะไรนะโคตรอย่างเจ๋งอะ่ะเนี่ยมันก็ตามได้ไวอยู่นะเนี่ย มันก็ไม่หลุดนะเนี่ยอ่ะไวหน่อยอ่ะ เออตามเออน่ะทันอยู่เนี่ยเห็นไหมแต่อย่าไวมาก อืม มอเตอร์มันไม่ทัน นี่ เห็นป่ะเอออย่างเจ๋งเดี๋ยวมาดูวิธีการใช้งานสัญลักษณ์มือแบบคร่าวๆดีกว่าเนาะว่ามันทำอะไรได้บ้าง นี่ก็มาแนวนอน นี่ก็ขึ้นมา แนวตั้งเห็นป่ะแนวนอนอีกทีครับ นี่ ถ้าเรากดโอเคเงี้ยมันก็จะ tracking เราละ ทีนี้ก็ไปไหนก็ไปอ่ะเออกล้องก็ตามมาแหละครับผม อืม แนวนี้สวยหรือเปล่า หรือยังอะไรยังไงอ่ะถ่ายแนวตั้งดีไหมอะไรเงี้ยเลยครับผม ไม่มีอะไรซับซ้อนอ่ะ
และถ้าใครไม่เข้าใจวิธีการใช้งานของไม้กันสั่นตัวนี้นะ ดูแล้วมันซับซ้อนวุ่นวาย มันก็จะมีให้เราสแกน พอสแกนเข้าไปปุ๊บก็จะเจอคู่มือการสอนตั้งแต่เริ่มต้นเลย เป็นในรูปแบบวิดีโอนะ คือไม่ต้องนั่งอ่านอ่ะเออนี่คือดีงามมากเลย มีทุกบทเรียนนะ ตั้งแต่เริ่มต้นยันลูกเล่นอะไรเยอะแยะมากมายเลยครับผม และแอปของไม้กันสั่นตัวนี้นะ ชื่อแอปของเขาก็คือ Hohem Joy เนาะ ในแอปนี้ก็ยังมีลูกเล่นต่างๆ มากมายเลยนะ ถ่ายวิดีโอถ่าย slow motion แล้วก็การ movement ของ gimbal ตัวเนี้ยไม้กันสั่นตัวเนี้ยก็มีให้เลือกหลากหลาย ลูกเล่นมันโคตรเยอะเลย เล่นไปเถอะ เล่นไม่หมดอ่ะ โคตรเยอะ ต่อไปเรามาพูดถึงจุดเด่นของมันก่อนดีกว่า ว่าจุดเด่นมันมีอะไรบ้าง ถ้าจะให้ผมเทียบเท่าเลยนะ อันนี้อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ว่าอะไรนะ ถ้าคนชอบถ่ายมือถือเนี่ย ก็ตัวนี้นะ ก็น่าจะใกล้เคียงหรือเทียบเท่าของ DJI Osmo Pocket สาม เลยล่ะ ก็คือมือหนึ่งถือกล้องใช่ไหมอีกมือก็ถือมือถือเอาไว้มอนิเตอร์เองได้ เช่นเดียวกันเหมือนตัวนี้แหละครับผม มือหนึ่งถือ gimbal อีกมือหนึ่งก็ถือมอนิเตอร์ตัวนี้ เอาไว้ดูใช้งานได้เหมือนกันเลยโคตรเจ๋งอะถ่ายคนเดียวได้จริง มีจอมอนิเตอร์ สามารถ track ใบหน้า track วัตถุได้ เออ นี่คือโหแค่ สาม อย่างนี่ก็คือสุดยอดแล้วล่ะครับผม อันนี้คือข้อดีข้อ ในส่วนของการ follow นะ ดู มอเตอร์ก็ smooth ดีนะเนี่ย นี่เห็นไหมงัดขึ้น นี่ก็ตามมาดีนะ ไม่งองแงนะเนี่ย เห็นไหมเออ เออ work work นี่ใช้ได้อยู่นะเนี่ย มาถึงข้อสังเกตกันบ้างครับผม หรือขีดความสามารถของมันนะ แน่นอนแหละ ไม่กันน้ำเออ
Gimbal ส่วนใหญ่ไม่กันน้ำอยู่แล้ว มันมีมีไหม gimbal ที่มันกันน้ำไม่เคยเห็นเหมือนกันนะ ส่วนใหญ่ก็ไม่กันน้ำอยู่แล้วแหละ มันจะมีแกนแกนตัวหนึ่ง เวลาเรากดล็อก เอ่อกดล็อกลักษณะแบบนี้ เดี๋ยวทำให้ดู อารมณ์ค่อนข้างแปลกๆนะ สมมติเรากดให้มันชันสุดๆ ใช่ไหมอ่า แล้วเรากดข้างหลังล็อกไว้ ทีนี้มันจะล็อกทั้งหมด สาม แกนใช่ไหม ดูสังเกตดู นี่นี่ หน้าจอมือถือเนี่ยมันไม่ขนานเหมือนเดิม มันจะแอ่นลงหน่อย เป็นลักษณะแบบเนี้ย อันนี้นี่นี่ก็แปลกนะ ไม่ work อันนี้คือ จุดน่าสังเกต แต่ถ้าอีกแบบเราจะใช้วิธีนี้ ดึงเซลฟี่ขึ้นมา แล้วหักมันขึ้น นี่หักมันตั้ง พอหักมันตั้งให้ได้มุมใช่ไหม กดตรงนี้ก่อน กดตรงนี้ให้มันจิก จิกตามเราต้องการ ถ้ามันยังไม่จิกอีก ก็ช่วยตัวนี้อีก งัดตัวนี้ขึ้นมา พองัดได้ปุ๊บ กดข้างหลังแช่ กดด้านใต้ gimbal เนี่ยแช่ มันจะล็อกทั้งสามแกน นี่ ทีนี้เออ นิ่ง นิ่ง แบบนี้นิ่งเลย ไม่มีปัญหา เออ อันนี้เป็นจุดสังเกตให้ ถ้าเวลาจะใช้งานแบบ dolly เนี่ยนะ dolly zoom อะไรเงี้ย เออ เนี่ย ชักเข้าชักออกแบบเนี้ย ให้ดึงไม้เซลฟี่ออกมานิดหนึ่ง มันจะใช้งานได้ดีกว่า และแล้วก็มีอีกแบบ เดี๋ยว อ่ะ เป็นแนวนอน ถ้าเป็นแนวนอนก็ ดิกขึ้นมาแบบนี้ กดข้างล่างแช่ไว้ ล็อกหมดสามแกน ดึงปุ๊บ โอ้โห สังเกตดูแนวมือถือนี่ ไม่มีโยเลยนะ เออ เนี่ย มันก็จะไปได้ดีเลยครับผม จะเรียกว่าจุดด้อยมันก็ไม่ใช่นะ เขาเรียกว่าข้อสังเกตดีกว่า แล้วก็เทคนิคการปรับใช้งานตามความต้องการเนี่ย มันก็อยู่นิ่งของมันเลยนะ <laughs> สรุปปิดจบ ตอนนี้ไม่มีอะไรโม้แล้วล่ะ ราคาสูงกว่า แบรนด์ดังๆไปนิดหนึ่ง ด้วยจุดเด่นก็คือมีจอมอนิเตอร์ตัวนี้แหละครับ ผมว่ามันเด็ดนะ ไอจอมอนิเตอร์ตัวเนี้ยมันคือตอบโจทย์อะตอบโจทย์จริงๆ และถ้าใครชอบใช้มือถือนะในการถ่ายวิดีโอถ่ายภาพต่างๆ และต้องการ gimbal ไม้กันสั่นที่มันดีๆหน่อยก็ตัวนี้เป็นทางเลือก ถ้าใครกำลังมองหาไม้กันสั่นที่ถ่ายคนเดียวได้โดยไม่ต้องง้อใครนะ ของจริงครับตัวนี้ โอเค เรียบร้อยแค่นี้เลยครับ